สวัสดีครับผม มาแล้วเข้าสุราษฎร์แล้วก็เริ่มจะเป๊ะปะเป๊ะปะเป๊ะปะแล้วครับ เข้าสุราษฎร์แล้วฝนก็เริ่มมาแล้ว สุราษฎร์สุราษฎร์ เข้าสุราษฎร์แล้วก็ตก แล้วครับ ไม่พ้นฝนสักทีนะครับผมอยู่สุราษฎร์นี่นะครับ สายบรรทุกไม่ต้องกลัวครับ ตำรวจหายหมดครับผมลูดขวาได้ครับผมก็ลูดขวามาแล้ว ฝนตกนี้ตำรวจไม่อยู่แล้วครับ ฝนตกอย่างนี้ไม่มีใครมากล้าจับเราหรอกครับผม เขาไปหากินข้าวกินปลาหมดแล้ว ทำเวลาอย่างเดียวครับสายบรรทุกเราทำเวลาอย่างเดียวลูดขวาไปเลย แต่ฝนไม่ตกแดดออกก็เหยียวลูดขวานะครับผมอันตรายอันตรายเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี นี่เดี๋ยวผมก็จะเข้าซ้ายแล้วฝนไม่ตกแล้วเผื่อไปตั้ง เผื่อเขามายืนจ้องมองอยู่ข้างหน้าเรานะครับ ไปไป ไปแล้วครับมาถึงสุราษฎร์แล้วก็ มาเจอฝนอีกแล้วครับผม มาถึงก็มาเจอฝนอีกแล้วครับเจอฝนอีกแล้วครับผม ฝนมาอีกแล้ว คอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรครับดูฝนอยู่หน้ารถนี่นะครับผมใครก็อย่าเบื่อเลยครับ คอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรครับผม เจอฝนตกน้ำท่วมอยู่ไหนก็ถ่ายให้ดูนะครับผม ตอนนี้กำลังวิ่งมาถึงสุราษฎร์ครับ สุราษฎร์มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเราแล้วครับผม กับกทม.ไปสู้งานกทม.อีกอาทิตย์หนึ่งก็วิ่งต่างจังหวัด ไปครับฝนมืดตึบมาอีกนะครับผม มีแล้วว่าร้านตัดผมเหรอ โอ้ไม่ใช่ว่ะ มาแล้วครับผม สุราษฎร์ก็มีที่เที่ยวเยอะนะครับผมใครมีเวลาก็มาเที่ยวได้นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานี สนามบินก็อยู่ใกล้ๆครับสนามบินก็อยู่ข้างหน้าแล้วนี่นะครับผม มาเลยครับใครหยุดยาวก็มาเที่ยวได้นะครับอยู่สุราษฎร์ ที่เที่ยวก็เยอะอยู่ครับที่เที่ยวที่กินเยอะอยู่ครับผม ตอนนี้ฝนก็หายไปแล้วเมื่อกี้นี้วิ่งมาตกเลยครับ วิ่งมาดีๆก็ตกอันนี้ก็หายไปแล้วครับผม นี่ก็หายไปแล้ว อยู่ดีๆก็ตกอยู่ดีๆก็หาย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ฝนตกอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโอ้จะทำให้เป็นหวัด เป็นไข้เป็นหนาวก็ได้นะครับ มาครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับผมพี่น้องครับ พี่น้องครับมาเจอกันอีกแล้วพายุมาแล้ว พายุมาแล้วครับผมฝนมาแล้วครับผม เอายายมันไม่ใส่เสื้อกันฝนมายายเอ้ยระวังเป็นไข้เป็นหนาวนะยาย มาแล้วครับ ฝนมาอีกแล้วครับผมฝนมาแล้วนี่ ตกอยู่หน้าสนามบินนี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้อยู่ข้างหน้าค่ายทหารนะครับ ตกอยู่หน้าค่ายทหารนี่ก็แรงเหมือนกันครับผมฝนมาแรงเหมือนกันครับ ฝนมาแรงเหมือนกันนะครับผม อยู่ข้างหน้านู้นก็มืดตึ๊บเลยครับ ฝนอยู่ข้างหน้ามืดตึ๊บเลยนะครับผม ไปยังไงก็หนีไม่พ้นจริงๆครับวันนี้ มีแต่ฝนมีแต่ฝนแล้วครับผม มีแต่ฟ้าฝนตกมาแล้วครับผมตกมาแล้ว มาแล้วครับคอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรครับผมมาเจอฝนนี่ก็ถ่ายให้ดูนะครับคอนเทนต์ผม คอนเทนต์มีแต่ฝนตกนี่นะครับผม สามคลิปนี้มีแต่คลิปฝนตกให้ดูหมดเลยครับตกแรงนะครับผมวันนี้ก็เริ่มแรงแล้วขี่รถก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับฝนตกแรงก็เปิดไฟกันหน่อยนะครับผม รถคันมาข้างหลังจะได้เห็นกันนะครับฝนตกมองทางไม่เห็นก็เปิดไฟกันด้วยนะครับผม คอนเทนต์ผมว่าไม่มีอะไรครับนี่นะครับ เนี่ยถ่ายฝนตกนี่ถ่ายให้ดูนะครับผม มาแล้วครับผมมาแล้วฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ หยุดตกก็ได้นะครับผม มาแล้วไปตกที่อื่นก็ได้ วันนี้เลิกตกก็ได้ครับหยุดตกก็ได้นะครับผม บรรยากาศไม่ค่อยดีถนนลื่นก็ขับรถไปก็ไม่ได้นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไปครับผม ไปไป นี่แล้วครับ กำลังจะออกจากสุราษฎร์ครับฝนมันตกแรงมากเลยครับ ฝนตกแรงมากนะครับผม จนน้ำท่วมไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม จัดไปวัยรุ่นจัดไปวัยรุ่นสายบรรทุกเรานะครับ จัดไปวัยรุ่นสายบรรทุกแล้วฝนตกก็ขี่รถระมัดระวังกันด้วยนะครับรถหนักเดี๋ยวเราก็เบรกไม่อยู่เราต้องขี่เว้นระยะห่างนะครับผม ฝนตกเราก็จะตากฝนตากอะไรกันบ่อยนะครับเดี๋ยวเป็นไข้เป็นหนาวกันด้วยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ มืออาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้อยู่สุราษฎร์ครับ ฝนตกหนักครับผม คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ดูบรรยากาศเนี่ยครับ ท้องฟ้าท้องฝนข้างทางครับผม ขอบคุณครับผม